ผมยังจำตอนที่วิสอบทนายได้ พ่อผมไม่ถึงขั้นบอกให้ลุงวินัยปิดรีสอร์ทฉลองเลยนะ
อามนก็หาเรื่องฉลองได้ตลอดนั่นแหละ ตั้งแต่เข้ามัธยมยันจบมหาลัย หาเรื่องฉลองได้ทุกงานเลย
มันคงไม่ใช่แค่วิอยากกลับไปอยู่เกาะมุกแน่ ที่วิลาออกเนี่ย วิมีผลบางอย่างที่ไม่เคยเล่าให้ผมฟังใช่ไหม
สันนิษฐานเก่งนะว่า สมกับเป็นตำรวจเลย คดีสุดท้ายที่วิทำก่อนที่วิจะลาออกเนี่ย สามีมีเมียน้อย เมียหลวงจะฟ้องหย่า แต่สามีดันสนิทกับเจ้านายของวิ แล้ววิก็ได้รับมอบหมายให้ทำคดีนี้
วิก็เลยต้องช่วยเจ้านายทำให้ผิดเป็นถูก
ถามอะไรไปอ่ะเขาก็ตอบตรงข้ามหมดเลยแก แกต้องเห็นหน้าอัยการตอนนั้น ขนาดผู้พิพากษายังกลั้นหัวเราะเลย
คุณคือทนายวิมาลาใช่ไหม
ใช่ค่ะ โทษนะคะเราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่าคะ
เป็นคนลืมง่ายแบบนี้นี่เอง ถ้านึกไม่ออกอ่ะ ฉันจะช่วยฟื้นความจำให้คุณเอง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนเจ๊นี่ใจเย็นๆนะมีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะเจ๊อย่าทำอะไรบ้าๆนะ
แกทำให้พวกสารเลวนั่นลอยนวลทำให้มันกลายเป็นผู้บริสุทธิ์ทำให้ฉันเสียชื่อทำให้ฉันไม่กล้าไปเจอหน้าใคร
คุณ
จำฉันได้ไหมใช่ไหม
แต่ว่าเธอไม่ได้ทำอะไรวิหรอกนะ แล้วปืนก็เป็นปืนปลอม เธอก็แค่มาต่อว่าวิ แล้วก็มาร้องไห้เสียใจ
เธอคงอยากให้วิรู้สึกผิดนะ
เราเป็นทนายความ เป็นผู้รักษากฎหมาย แต่กลับต้องมาทำเรื่องน่าอายแบบนี้
แต่วิก็แสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออก วิทำดีที่สุดแล้วนะปกติเนี่ยผมก็ไม่ค่อยชอบกินหรอกนะไอ้พวกอาหารฝรั่งอะไรประเภทเนี้ยแต่ว่าก็ลองเปิดใจดูเผื่อได้ไอเดียใหม่ๆไปทำที่รีสอร์ท
BUGABOOINTER